มากินข้าวนำกันเด้อจ้า พี่น้องขา ก้อยไข่มดแดง ต้มปลาข่อใหญ่ ใส่ผักติ้ว จ้ำแจ่ว สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง ใส่แม่เป้งนำ อิหยังคือแม่เป้งอะติ ต้มปลาข่อใหญ่ ผู้เฒ่ามาแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ <clears throat> เฮ็ดกองบุญ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพากันมาเฮ็ดเม็ง บ้านข่อยยังสมัยเก่าเด้พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ซอยกันเฮ็ดเม็งยาวๆ ยังเป็นผู้เฒ่าโบราณ นี่ล่ะสมัยเก่าเขาว่า สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง มีบุญมีงานนี่ สิเป็นบุญจั่งซี้ คือเป็นบุญบวชบุญหยังล่ะ กะบ้านข่อยมักจะเอาบุญเดือน 4 นำ เขาเจ้าเอิ้นบุญเดือน 4 เนาะ ผู้บ่าวผู้สาวนี่ ไปเฮ็ดธงทิว เฮ็ดดอกไม้ ดอกไม้อะ ปักนำบุญเฮ็ดเอาเด้ สมัยตะกี้ รุ่นหมู่ข่อยอะ ซุมื้อนี้มันซื้อเอาโลดเนาะ สมัยตะกี้เฮ็ดเอา ผู้บ่าวผู้สาวนัดกันสิไปเฮ็ดเฮือนผู้ใดแตกยาวๆ ม่วนคือหยังนี่ เด็กน้อยซุมื้อมันบ่คือสมัยตะกี้เนาะ ตีกลอง ลงวัด บ้านไปเสียหญ้าเด้ คือยามมันสิออกพรรษาสิหยังสิ ก็ตีกลองไปเสียหญ้าเด้ หม่องใดสิไต้ประทีป สิไต้ประทีปหม่องใดก็เสียหญ้าออก พากันมาตำบักหุ่งกินมัน ม่วนเด้ตะกี้พี่น้อง ยามสงกรานต์ก็พากันไปแห่ดอกไม้ บ่ฮู้ว่าสมัยซุมื้อมีบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็น่าสิไปอยู่ สมัยตุข่อยไปแห่ดอกไม้ขี่รถแต๊กๆ ไป ม่วนคือหยังนี่ คือว่าล่ะ สมัยซุมื้อมันสมัยโทรศัพท์ เด็กน้อยบ่ค่อยนี่กัน บ่ค่อยไปมาหาสู่กันผู้เฒ่า ผู้บ่าวผู้สาวกะบ่ค่อยเป็นจุ้มเป็นโฮมกันคือแต่กี้เนาะ ยามงานแต่งน่ะ คิดเบิ่งว่ายามงานแต่ง ตุ๊ข่อยน่ะ พากันไปเก็บดอกรัก ขี่มอเตอร์ไซค์หาเก็บดอกรักเด้แต่กี้ เก็บดอกรักมาเฮ็ดพาขวัญ ม่วนพี่น้อง เกิดทันบ่ ผู้ใดมีโมเมนต์นั้น พิมพ์มา แชร์ประสบการณ์ เว้าหลายบ่ได้ เขาสิว่าเฮาเฒ่า <laughs> แต่ว่าแต่ก่อนมันม่วนอีหลีนะพี่น้อง ไม่ค่อยได้ซื้อกันหรอก ธงถอกธงทิว ธงทิวนำวัดน่ะ บ่ได้ซื้อเด้ ก็ซื้ออยู่ ซื้อกระดาษ เพราะว่าหมู่ข่อยเฮ็ดเอา มากวนแป้งข้าวเหนียวแหละ ติดธงทิว ผู้บ่าวผู้สาวไปแต่กี้เล่นกันเนาะ สมัยแต่กี้ผู้บ่าวผู้สาวเล่นกัน มันบ่ได้คือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้นัดกันไปรีสอร์ทโลด สมัยแต่กี้มันบ่ได้มีแบบจั่งซั้นเด้พี่น้อง คุยกันเขินกัน ตุ๊ข่อยไปจอบเบิ่งเขาเจ้าคุยกันพุ้นเด้ สิจับคางจับหยังจับมือกันจั่งซี้ เขินว่าซั่นเด้แต่กี้น่ะ ม่วน จนเพิ่นได้เป็นผัวเป็นเมียกันซุมื้อนี้ก็มี ม่วนเด้พี่น้องแต่กี้ เว้าความเก่าความหลังสิว่าเฒ่าวะ <laughs> นะคะ อร่อย โอเคพี่น้องคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปบรรยากาศผู้เฒ่ามาเฮ็ดเม็งสู่เบิ่ง